สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด ถึงคิวศิระโดนสอย มวยถูกคู่ ศรีสุวรรณฟาดกลับศิระ เตรียมบุกกกต.จี้สอบปมแจกข้าวสารแมสช่วงโควิด โดยเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายศรีสุวรรณจรรยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ได้เปิดเผยว่า วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ตนจะเดินทางไป ยื่นหนังสือถึงคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.พร้อมพยานหลักฐานเพื่อให้กกต.สั่งการ ให้เลขาธิการกกต.ตรวจสอบ และบันทึกไว้เป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งของพรรคการเมือง ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครั้งต่อไป ตามระเบียบหรือกฎหมายที่กำหนด หลังจากที่นายศิระเจนจาคะ สสกทมพรรคพลังประชารัฐ ได้แจกข้าวสารให้ประชาชนชาวหลักสี่จตุจักรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยการลงพื้นที่เคาะประตูบ้าน แจกข้าวสารจำนวน หนึ่งหมื่น ถุง ถุงละ ห้า กิโลกรัม ให้กับชาวบ้าน ในพื้นที่เขตหลักสี่จตุจักร เมื่อช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานั้น นายศรีสุวรรณกล่าวต่อว่าช่วงปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานายศิระยังได้ดำเนินการแจกข้าวสารให้ประชาชน ชาวหลักสี่จตุจักรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า รวมถึงมีการแจกหน้ากากอนามัย เพื่อใช้ป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ด้วย เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ในนามกลุ่มเพื่อนศิระ จำนวน หนึ่งหมื่น ถุงอีกครั้ง เมื่อนับรวมการแจกข้าวสารทั้งสองรอบ ก็จะตกอยู่ที่ สองหมื่น ถุง ส่วนหน้ากากก็น่าจะประมาณ สองหมื่น ชิ้น ซึ่งข้าวสารที่แจกเมื่อตรวจสอบราคาที่วางขายในท้องตลาด จะตกถุงละ เจ็ดสิบเก้า บาท รวมเป็นเงิน หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาท ส่วนหน้ากากอนามัยประมาณ ห้าหมื่น บาท รวมเป็นค่าใช้จ่ายประมาณ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่น บาท นายศรีสุวรรณกล่าวอีกว่าการที่สสแจกสิ่งของช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เป็นสิ่งที่ดีสามารถทำได้ เพราะถือว่าเป็นการให้ในแต่ละโอกาสเมื่อมีเหตุอันสมควร และเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบภัยพิบัติ แต่จะต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามระเบียบกกต.ว่าด้วยจำนวน หลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขของการให้ตามประเพณี หรือเมื่อมีเหตุอันสมควรและการยื่นคัดค้านเกี่ยวกับการบันทึกค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครั้งต่อไป ซึ่งได้กำหนดโดยมีราคาหรือมูลค่าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะให้ได้ไม่เกิน สามแสน บาท แต่หากเป็นการให้ที่เกินกว่าจำนวนที่กำหนดดังกล่าว กฎหมายกำหนดให้นำไปรวมคำนวณเป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครั้งต่อไป ทั้งนี้ในการเลือกตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมากกต.กำหนดค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งของผู้สมัครสสแต่ละคนได้ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาท แต่การที่นายศิระแจกข้าวสารและหน้ากากให้ประชาชนชาวหลักสี่จตุจักรซึ่งเป็นเขตเลือกตั้งของตนเองที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า มากถึงประมาณ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่น บาท ซึ่งเกินไปกว่าที่กกต.กำหนดไปมากแล้ว จึงอาจเป็นเหตุทำให้ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปนายศิระอาจไม่สามารถลงสมัครรับเลือกตั้งได้อีก เพราะแค่ค่าสมัครอย่างเดียวก็ หนึ่งหมื่น บาทแล้ว นายศรีสุวรรณกล่าว โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น รัฐบาล เห็บ ผลงานไม่มีดีแต่ปากสร้างแต่ภาพ วันๆหาแต่เรื่อง พวกเห็บทำผิดไม่เห็นแม่งทำอะไร กรุณาลงนรกเร็วๆ ประเทศชาติจะได้พ้นวิบากกรรมเสียที ผลงานไม่มี เก่งแต่กัดกันไปวันๆ รัฐบาลครอบครัว ละครน้ำเน่าอีกแล้ว ไม่มีราคาทั้งคู่ ผ่านบ้างเถอะนะครับ ร้องไปจะมีอะไรคืบหน้าบ้างไหม ก็พวกเดียวกันทั้งนั้นแหละ องค์กรอิสระยุคนี้ ละครลิงมากๆ ว่างั้นเถอะ ร้องจบแล้วก็หายเงียบทุกเรื่อง ละครน้ำเน่า กะสร้างกระแสมุกเดิมๆ ไม่ใช่มวยถูกคู่นะ เขาเรียกว่าหมากัดกัน ท่านศรี เวลาพรรคอื่นกระทำการเช่นนี้ทำไมมีโทษถึงยุบพรรค แต่ทีพรรคของเพื่อนท่านทำสิ่งคล้ายๆกันทำไมถึงไม่โดนเหมือนกันล่ะครับ แกล้งทะเลาะออกสื่อเท่านั้นทั้งสองคนน่ะ เป็นคนของรัฐบาล แกล้งเล่นละครไปงั้นๆแหละ งานนี้มีหนาวแน่ ศิระโดนเข้าแล้ว เสรีพิสุทธิ์ยื่นกกต.เอาผิดศิระ ปมแจ้งประวัติเท็จเพื่อเป็นสปช.ขาดคุณสมบัติเพราะเคยติดคุก โดยผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวส สสบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทย ฐานะประธานคณะกรรมาธิการหรือกมธ.ป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ สภาผู้แทนราษฎร ได้ลงนามในหนังสือเพื่อแจ้งต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับนายศิระเจนจาคะ สสกทมพรรคพลังประชารัฐ ฐานความผิดแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงาน ปกปิดคุณสมบัติ ขัดรัฐธรรมนูญชั่วคราว พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กรณีในการเข้ารับการสรรหาเป็นสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.ตามมาตรา ยี่สิบเก้า ประกอบมาตรา แปด วงเล็บ เก้า เหตุเคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก เว้นแต่ในความผิดอันได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษ และขอให้ดำเนินการเรียกคืนเงินเดือนเบี้ยประชุม ตลอดจนสวัสดิการต่างๆ ที่ได้รับทั้งหมดต่อไป รวมถึงขอให้ร้องทุกข์กล่าวโทษต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
ให้ดำเนินคดีกับนายศิระฐานแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงานพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ระบุด้วยว่าส่วนกรณีการลงสมัครรับเลือกตั้งสสของนายศิระในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จะได้ตรวจสอบต่อไป ทั้งนี้ในรายละเอียดในหนังสือที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ส่งถึงกกต.ได้แนบสำเนาการแต่งตั้งนายศิระเป็นสปช.ลงวันที่ สอง ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และสำเนาคำพิพากษาคดีอาญาของศาลแขวงปทุมวันคดีหมายเลขดำที่ แปดหนึ่งสองทับสองห้าสามแปด หมายเลขแดงที่ สองสองหนึ่งแปดทับสองห้าสามแปด วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ซึ่งเป็นคดีเกี่ยวกับทรัพย์หรือฉ้อโกงฐานออกเช็คโดยมีเจตนาให้ไม่มีการใช้เงินตามเช็คซึ่งกรณีที่เกิดขึ้นนั้นนายศิระไม่แจ้งประวัติการถูกศาลพิพากษาให้จำคุกในความผิดอาญาตามคำพิพากษาดังกล่าวถือเป็นการแจ้งความเท็จโดยมีเจตนาปกปิดความจริงที่ควรจะบอก โดยก่อนหน้านี้ประธานชวนได้ยื่นศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่าศิระขาดคุณสมบัติสสเพราะเคยติดคุกส่วนศิระตอบโต้ว่าการติดคุกไม่ทำให้ขาดคุณสมบัติสสเพราะเคยเป็นสปชหลังรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาแล้วการยื่นเรื่องของประธานกรรมาธิการปปช.จึงมีนัยยะว่าการเป็นสปช.ของศิระก็มีปัญหาคุณสมบัติและแจ้งประวัติเท็จด้วยเช่นกัน โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ยิ่งดิ้นยิ่งหนักเข้าไปอีกน่าคิดว่าคนหลักสี่มันเลือกเข้าเป็นสสได้ยังไงคนมีความรู้ดีๆเก่งๆมากมายกลับไม่เลือก โดนหลายกระทงแต่ทำไมกกต.เซ็นรับรองคุณสมบัติแถมเงียบไม่ออกมาเอาเรื่องอีกกกต.รับผิดชอบไหวไหมปล่อยคนแบบนี้รอดมาเป็นสสนานถึงสองปีได้อย่างไร ท่านเสรีทำถูกต้องแล้วเพื่อเป็นตัวอย่างให้ประชาชนเห็นว่าสสเป็นตัวแทนประชาชนและเป็นผู้ทรงเกียรติตามที่เรียกเรียกกันให้มันทรงเกียรติจริงๆเถอะไม่ใช่กลางไปกลางมา เดาว่าท่านมีข้อมูลนานแล้วแต่รวบรวมไว้แน่นหนารอสรุปทีเดียวตีปลาหน้าไซไม่เกิดประโยชน์ขุดบ่อล่อปลาได้ผลกว่า จัดหนักเลยครับร่วมสสปรินาด้วยนะครับสู้ๆครับเพื่อความยุติธรรมให้พวกโกงๆได้รับผลกรรมไม่ต้องชาติหน้าจัดชาตินี้เลยครับ กรรมมันทันตาเห็นครับ ป้าสมกับเป็นมือปราบจริงๆสุดยอดรักที่สุดเลยค่ะ กลางไม่เลือกที่เจอของแข็งเข้าให้กุ้ยเจอเก๋าปล่อยให้ย่ามใจแล้วเชือดนิ่มๆไปเลย คนปากดีแบบนี้ต้องเอาให้มันไม่มีที่ยืนในแผ่นนี้ไปเลยค่ะทำตัวกลางดีนักนอกจากจะถูกถอดถอนยังแจ้งเท็จต่อเจ้าพนักงานอีกกระทงเท่านั้นยังไม่พอต้องเรียกเงินเดือนผลตอบแทนคืนทั้งหมดรับผิดชอบเงินค่าเลือกตั้งซ่อมด้วยนะครับ แค่เริ่มต้นก็ดูเข้มข้นสุดท้าย กลัวจะแผ่ว เมื่อไปจบที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญต้องทำใจนะครับ เล่นกับใครไม่เล่น ดันมาเล่นกับท่านเสรีนายตำรวจน้ำดี ขนาดยุดป้อม ยังไม่กล้าต่อแยสิระมันแค่ขี้เกลือที่ขึ้นคอเสื้อ สะเอะมาสร้างความรำคาญ ผมเคยพูดแล้วว่าทั้งคุณศิระคุณปรินา เล่นกับใครไม่เล่น มันเล่นกับคุณเสรี เล่นผิดคนแล้วครับ เป็นสสอดเบ่งเรื่องกฎหมายก็ไม่รู้ สมควรต้องโดนเต็มๆ ถ้าตัดสินว่าไม่ผิดก็อยู่ไม่ได้แล้วนะประเทศนี้ คุณเสรีพิสุทธิ์เคยบอกว่าธรรมนัสมันบอกว่าศาลเมืองนอกตัดสินไม่เกี่ยวกับไทย ไม่ผิด นายศิระศาลไทย จะรอดูว่าผลจะเป็นยังไง หาทางออกกันยังไง อยากจะรู้เหมือนกันว่าพวกแบบแจ้งเท็จปลอมแปลงเอกสารจะติดคุกหรือเปล่า ถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดานะ เรียบร้อยไปแล้ว จัดเต็มเลยครับ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด และมติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดี